ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรนะครับ คุณลัคนาราศีมังกรคุณมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนนะและดาวเสาร์ก็นี่แหละพฤหัสย้ายมาทับอยู่กับดาวเสาร์เลยทับลัคนาด้วย ต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นดาวหลักๆใหญ่ๆมาทับลัคนาตรงนี้ร่วมตีโกนกับราหู นะครับโดยมากจะหมายความว่าคุณนะนะครับ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี บางคนก็อาจจะได้ขยับโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน นะ นะครับ ดาวพฤหัสนั้นยังหมายความว่าคุณอาจจะมีเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆมารู้จักเจอเจอกัน เป็นสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่ดี หรือมีความคิดจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วมันสบช่องทางดีทำให้มีกำไรกำไร ทำให้ตัวคุณเองนั้นโชคดี นะครับนะครับ แต่ ดาวพฤหัสที่ย้ายมาทับลักษณ์ตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุน ฉะนั้นทำอะไรต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นะอย่าเสือกวันแมนโช วูแมนโชแบบนี้ไม่ได้ นะครับทำอะไรต้องพยายามฟังผู้ใหญ่ฟังคำแนะนำของผู้ใหญ่เข้าไว้แล้วจะดีนะครับ ดาวพฤหัสที่ย้ายนะครับพรุ่งนี้นะจะอยู่ไปตั้งแต่พรุ่งนี้ถึงวันที่แปดกันยา ยังเล็งไปยังเรือนความรักด้วยชาวมังกรก่อนหน้านี้ความรักไม่สมหวังเลย มีแต่ความทุกข์ใจจุกจิกใจความรักไม่เป็นไปอย่างใจหวัง แต่ดาวที่เดินขยับตรงนี้พฤหัสย้ายขยับถอยหลังมาตรงนี้มีโอกาสจะมีคนใหม่ๆมาชอบพอมาถูกใจนะครับ มีโอกาสจะมีคนใหม่ๆมาชอบพอมาถูกใจ แล้วก็เราก็อาจจะมีความรู้สึกที่ดีกับเขาแต่ขอให้ค่อยๆดูไปก่อน นะค่อยๆดูไปก่อนอย่าเพิ่งผลีผลาม นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเองเหมือนกับกระชุ่มกระชวยขึ้น นะแต่ว่าการที่ดาวมาอยู่ตรงเนี้ยใครที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ความรักเนี่ยไอ้คนรักเก่ามันไม่กลับมาแล้วนะ เออต่างคนต่างอยู่แล้วจะดีเข้าใจไหม เพราะว่าเสาร์กับพฤหัสอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมจากเดิม นะเออซึ่งก็หมายความว่าเราเองอาจจะเจอกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่ดีด้วยก็ได้ นะ ผมจึงอธิบายให้ชาวลัคนาราศีมังกรฟังกันไว้ให้ชัดๆไว้ตรงนี้ นี่ก็คือดาวพฤหัสที่มีอิทธิพลย้ายมาทับลัคนาราศีมังกรร่วมกับดาวเสาร์ แน่นอนนะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี